ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียนกรนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานขึ้นแล้วนะครับทุกคน นั่นแหละ ช่วงนี้ไม่ว่างจริงนะครับทุกคน เพราะว่าหนึ่งนะครับคือผมทำการ์ตูนนะคือว่าจะทำการ์ตูนนั่นแหละ แต่ยังไม่ได้ทำนะครับสองนะครับเหตุผลก็คือผมเครียดนั่นแหละครับ เพราะว่าได้ยินว่าจะได้เข้ามหาลัยทางที่ยังไม่ถึงสิงหาเลยนะครับ ซึ่งมหาลัยมันเปิดสิงหานะครับทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้คือซัมเมอร์ไงนะครับ อันนี้คือซัมเมอร์ แล้วคือมันต้องใช้ sense ด้วยนะครับ ตรงที่ว่าเราต้องรู้ว่าห้องเรียนที่เราจะเรียนคืออยู่ตึกไหน เพราะว่าห้องเรียนที่เราเรียนเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่ตึกเดียว มันมีเยอะกว่านั้นนะครับ ก็คือประมาณ 3 ตึกนั่นแหละครับทุกคน เพราะงี้มันก็เลยเครียดนะครับ ดังนั้นก็ต้องขอโทษจริง ๆ ที่ไม่มีเวลามาลงคลิปนะครับผม แต่ว่านะครับ คือพอมามหาลัยแล้วผมก็ได้เพื่อนใหม่นะครับทุกคน นั่นแหละ แล้วก็ถ้ามีงานอะไรก็จะลองช่วยๆกันนะครับ นั่นแหละครับ ดังนั้นผมก็เริ่มหายเครียดลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องลงคลิปเนี่ย คือจริง ๆ ไม่ได้แปลว่าอยากจะเลิกทำ YouTube ไปเลยนะครับทุกคนจริง ๆ ผมเองก็พยายามหาเวลาลงคลิปอยู่นะครับทุกคน เพราะผมก็อยากลงคลิปไง ผมยังอยากทำ YouTube ต่อนะครับ ผมถึงได้เอาคลิป 1 วันเข้ามหาลัยในคลิปนี้มาลงนะครับทุกคน แล้วตอนนี้เนี่ยคือผมอยู่ที่มหาลัยนะครับ ชื่อว่ามสยามนะครับทุกคน ผมเรียนคณะบริหารการจัดการทั่วไปนะครับ แล้วก็คาบเรียนก็มี4วิชานะครับทุกคน ซึ่งผมเลือกเอาเองนะครับ ก็คือเราอยู่มหาลัยเราก็เลือกเองโดยที่ไม่ต้องให้ครูกำหนดให้เหมือนตอนอยู่โรงเรียนนะครับผม แล้วผมก็ไม่ได้มาเรียนที่มหาลัย5วันติดนะครับทุกคน ผมเรียนวันเว้นวันก็คือแบบว่าเรียนจันทร์อังคารนะครับ แล้วก็พุธกับพฤหัสหยุด แล้วก็มาเรียนอีกทีวันศุกร์นะครับ แล้วก็หยุดอีกทีเสาร์อาทิตย์นะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมจะเดินเข้าไปเรียนแล้วนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็คือมันเริ่มเรียนตั้งแต่บ่ายโมงนะครับทุกคน แล้วแต่ละวันในมหาลัยนะครับ คือเวลาเรียนมันไม่ได้ตรงกันนะครับทุกคน ดังนั้นเนี่ยก็คือแบบมันอาจจะมีความอิสระนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมก็จะถ่ายเท่าที่ผมพอถ่ายได้นะครับ เหมือนตอนไปโรงเรียนนั่นแหละครับ ทุกคนครับนี่เพื่อนใหม่ผมครับ ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะครับ แล้วงานที่ทำก็คือแบบว่าครูให้ทำงานในลิงก์ที่ครูเขาส่งในไลน์นะครับ ซึ่งผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนักศึกษาในห้องเรียนที่ผมเรียนนะครับ คือจำนวนคนเนี่ยมี 100 คนนะครับ ถ้ารวมผมไปด้วยก็คือ 101 คนนะครับ มันเยอะกว่านักเรียนในห้องเรียนอีกนะครับทุกคน แต่ก็ตามนั้นแหละครับ หลังจากที่ผมเลิกเรียนก็แวะเซเว่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วถ้าผมว่างผมก็จะลงคลิปอีกครับ ผมจะพยายามหาเวลาให้ได้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับทุกคน ยังไงก็ขอให้สนุกแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ